สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Skycrosster นะคะ กับสกายคนเดิมเพิ่มเติมความสวยค่ะอ่าวันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเกมเดิมค่ะ Super Mecha Champion นะคะ
今日もいい天気ですね。
กับหุ่นยนต์ตัวต่อไปเลยค่ะ
リコちゃんも
ดวงตาแห่งการตัดสินเออ
元気いっぱいです。
ชื่อยาวนิดนึงนะคะ สำหรับตัวนี้ ยังไงก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าดวงตาแห่งการตัดสินเนี่ยเออชื่อเนี่ยชื่อชื่อยาวนิดนึง ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สกายด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะเผื่อสกายลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันนะคะ อ่า อ่าตอนนี้อยู่ที่หนึ่งนะคะ เพราะว่า ตัวนี้มี skin นะคะ อยากจะบอกว่าน้องเป็น เอ่อ น้องเป็นสายสไน อ่า เดี๋ยวเราไปดูนะว่าสายสไนเนี่ยคือยังไง คือต้องเล่นระยะไกลมากๆ อันนี้คือรอสักครู่นะคะ อีกสิบห้าวิค่ะ เดี๋ยวจะเริ่มกันแล้วนะคะ อันนี้จะขออนุญาตใช้เป็นตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้ยังไม่เคย ยังไม่ได้เคยเอาออกมาใช้เลย ไม่ ไม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่นักขับของหุ่นยนต์นะคะ ไม่ใช่ แต่ว่าในคลิปคือยังไม่เคยเอาตัวนี้ออกมาใช้เลย ก็เลยอ่ะออกมาซะหน่อย เอามาใช้ให้ ให้ดูซะหน่อย ก็ต้องลงเครดิตคริสตัลแหละ เหมือนเดิม ตำรวจหญิงรอบนี้ รับบทเป็นตำรวจหญิงค่ะ อ่า อ่า เก็บของมาก่อนนะคะหนู อะไรเก็บได้เก็บ อะไรเก็บได้เก็บมาก่อน ขอสเก็ตบอร์ดค่ะ เอ้ย ได้ได้ นี่ไง นี่ไง ได้แล้ว ได้สเก็ตบอร์ดแล้ว ไปเลย มีอะไรบ้างเอ่ย โอเค อ่ะ มีกล่อง กล่อง กล่องม่วง กล่องเหลืองเยอะมาก กล่องเหลือง มีอะไรเอ่ย ปืน ปืนอันนั้นไม่มีหรอหืม อืม มีคนยิงกันแล้วนะคะ
大丈夫。私も武器を持ってますから。
ทางฝั่งนี้
<laughs>
เรียบร้อย
私の射撃の腕、なかなかでしょ。
แกไม่มีสิทธิ์รอดหรอกฉันแจมอยู่ ฉันเฝ้าดูอยู่ ใครรอดฉันก็เก็บคนนั้นแหละ <laughs> เดี๋ยวไปดูของก่อน
出てきなさい。あなたはすでに包囲されています。あ、当たりました。
โอเค เกือบเกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้วปะล่ะ มีอะไรบ้าง ยังไม่มีอะไรเลยเนาะ พอได้อยู่นะคนอะ เฮ้ยเฮ้ย
この悪党め、逃がしませんよ。
โอเค
抵抗はやめなさい。
เรียบร้อยฮะ หายไปอีกหนึ่งก่อน เฮ้ย นั่นเหมือนจะคนนั่นน่ะ แล้วเหมือนจะคนนั้นน่ะก็ยิงไปก่อนดี
逃がしません。
ว้าว ไม่โดนค่ะ ฮัลโหล ยังไง เอ้ย ไม่โดน ยังไง ตายไปก่อน
私の射撃の腕、なかなかでしょ。
ยังไงก็ตายไปก่อนสิคะ นู่นนู่น นั่นน่ะ
撃ちますよ。
เปิดก่อนได้เปรียบ ยังไง ยังไง
あ、当たりました。
ยังไงยังไง
抵抗はやめなさい。
เอาไปก่อนนะคะ ไป ไป airdrop ตรงนู้นก่อน เอ๋ มาเลยค่ะ ดวงตาแห่งการตัดสิน
新しいお仲間さんですね。一緒に頑張りましょう。
อยู่ไหนเอ่ย เปี้ยงเข้าไป
ようこそ、見習い警察官の腕を見せてあげます。
เปี้ยงเข้าไปค่ะ นู่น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  เปี้ยงเข้าไปค่ะ เปี้ยงเข้าไปอีก
当たりました。
คือถ้า ถ้ายิ่ง ยิ่งชาร์จตรงเนี้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็จะยิ่งแรงขึ้นนะคะ แต่ถ้าเราแบบรีบๆแล้วก็ ยิงได้หลาย ยิงหลายรอบก็ได้ แล้วก็ถ้ากด คิว นะคะ ก็จะเป็นการ วาร์ปค่ะ จะเป็นการ เอ่อ เคลื่อนที่โดยการ teleport เอาเมื่อกี้แสงไปไหนแล้ววะ แสงไม่อยู่แถวนี้ไม่หรอเหมือนใกล้ๆอ๋อตรงโน้น เออฉันก็ว่าอยู่แสงมันอยู่ใกล้ๆนะ บ้า คือจะยิงช้านิดนึงนะคะ ต้อง ใครจะเล่นตัวนี้ต้องอดทนนิดนึง เหมือน Snow Phantom นะคะ คล้ายๆกัน
ようこそ、
อืม อืม
見習い警察官の腕を見せてあげます。
ไปยิงกับใครอยู่หรอเมื่อกี้ ไหน อ๋อ นี่หรอ เปี้ยงค่ะจบ
気に情けはかけません。
จบไปก่อนนะคะ หายไปก่อน จริงๆอ่ะต้องเล่น ต้องเล่นที่สูงนะตัวเนี้ย หาที่สูงอยู่แล้วก็ คอยแบบส่องสอดส่องเอา แต่ตอนนี้คือยังไม่มีคนไง ยังไม่เจอคน อืม นั่นคนไง และสามารถซูมได้ด้วย เปี้ยงค่ะ
この悪党め、逃がしませんよ。
เปี้ยงค่ะ เปี้ยงจ้าตบจ้า
気に情けはかけません。
ตบไปก่อนจ้า เฮ้ย มีอีก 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 อืม ยังไง
撃ちますよ。
ยังไง
あ、
ยังไง
当たりました。
ยังไง
偵察チームの名にかけて一歩も引きません。
ตาม ตามดิอย่างเงี้ยต้องตาม เฮ้ย แต่เดี๋ยวมันก็ต้องมาหาฉันอยู่แล้วล่ะ เพราะวงมันบีบมาทางนั้น
全速前進。
ไหนไหนอยู่ไหน อยู่ไหนนะ หายไปไหนแล้วนะ มันอยู่ในนี้แหละ แต่แค่ตอนนี้ฉันยังไม่เห็นมัน สนใจข้างหน้าก่อนดีกว่าทั้งนั้น
えっと、現時点でおよそ半数の選手が生き残っているようです。みんな優勝目指して頑張っていますね。
ไหนอะ ข้างหน้าก็ไม่เห็น เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ คือมันไม่มีท่าอะไรเลยจริงๆตัวเนี้ย ปกติเขาจะมีคลิก คลิกซ้ายกับคลิกขวาใช่ไหมคะ อันนี้คลิกขวาก็เป็นการ เป็นการซูม แค่นั้นก็คือไม่มี ไม่มี skill อื่นเลย นอกจากยิงธรรมดากับ teleport แค่นั้นเลยนะฮะ ก็เลยถึงบอกว่าต้องใจเย็นนะฮะ ต้อง
動かないでください。動かないでください。泣いちゃダメ。耐えるのです。撃ちますよ。
ようこそ見習い警察官の腕を見せてあげます。
ก็เลยต้องใจเย็นนิดนึงฮะ
動かないでください。逃がしません。逃がしません。
มาหาฉันใกล้ๆอย่างงี้ก็ชอบไปดิ
動かないでください。
お知らせです。フィールド内に残っている選手がかなり少なくなってきました。大会は間もなく大詰めを迎えます。
อยู่นอกวงไปเถอะแก
ようこそ
เออ
見習い警察官の腕を見せてあげます。
อีนี่ไงอีนี่มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วเจอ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 แล้วใช่ปะเออไม่ใช่
ようこそ見習い警察官の腕を見せてあげます。
อีนั่นมันหัวนั่นมันผมเขียว ไม่ใช่ตัวนี้ ที่ เอ่อที่เรียก Morning Melody ไม่ใช่คนนี้
ほんの一握りの選手しか残っていません。さて、優勝トロフィーは誰の手に渡るのでしょうか。
นี่แหละอีเนี่ยแหละใช่เลย
あ、当たりました。
เนี่ยแหละใช่เลยนะคะใช่ปะ
泣いちゃダメ。耐えるのです。
ไม่รู้ เมื่อกี้ผมเขียวหรือเปล่า ไปก่อนไปก่อนไปก่อนอุ้ย
私が止めます。
โอ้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 
大丈夫。まだまだいけます。動かないでください。
これからが最も緊張する時間帯ですね。現在残りさんめいです。
หนูถ้าเมื่อกี้
さすがのリコちゃんもドキドキしてきました。
หนูเอาหุ่นยนต์พุ่งเข้ามา หนูรอดนะ
残りにめいとなりました。直接対決です。この状況で広告を挿入するなんて
อีผมเขียว
絶対にエヌジーですからね。も
เออ
う本当に素晴らしいです。こんなに簡単に優勝しちゃうなんて尊敬します。
ตายไปค่ะ ฮะเป็นไงกันบ้างคะกับ หุ่นยนต์ตัวนี้ค่ะดวงตาแห่งการตัดสิน ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สกายด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งไปด้วยนะคะเผื่อสกายลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันนะคะยังไงก็วันนี้สกายต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับหุ่นยนต์ตัวต่อไป บายค่ะ